สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีธนูท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดนะคะที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า ธันอ่า สิบหก ธันวาคมถึงวันที่ สิบห้า มกราคมท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะหรือเกิดในลัคนาธนูก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยเช่นเดียวกันนะคะชาวลัคนาราศีธนูชาวราศีธนูทุกท่านคะในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยภาพรวมนะคะการงานของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงและท่านเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นอยู่ที่ว่าท่านมีเสน่ห์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เป็นคนที่ อืม มีพลังงานเป็นคนที่เซนส์แรงลางสังหรณ์แม่น มักจะล่วงรู้ บางสิ่งบางอย่างล่วงหน้า อะไรก็ตามที่จะเกิดขึ้นกับท่าน ท่านมักจะรู้ล่วงหน้าและแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงแคล้วคลาดปลอดภัย และไม่มีใครทำอะไรท่านได้ศัตรูจะแพ้ภัยตัวเอง มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น ทั้งเรื่องของการงานและการเงิน แต่ให้ท่านระมัดระวัง การใจใหญ่การเสี่ยง ระวังการตัดสินใจ ระวังคนแทงข้างหลัง จะทำอะไรก็ตามให้มีสติอยู่ตลอดเวลา ระวังผู้หลักผู้ใหญ่คนใกล้ชิดบางคนจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ เป็นอันว่าอย่าเชื่อใจคนง่ายอย่าไว้ใจคนอื่นมากนัก นะคะให้มีสติอยู่ตลอดเวลา ในช่วงเดือนนี้มีข่าวดีๆเกิดขึ้นแน่นอน โดยเฉพาะด้านการเงินบอกได้เลยว่ามีเรื่องเฮงๆเกิดขึ้น ในเรื่องของการงานนะคะ ชาว ราศีธนู การงานของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบหรือท่านใดนะคะ ที่ทำงานเกี่ยวกับการทุบทำลายรับเหมาต่อเติม ทำงานรับซ่อมเซอร์วิส สมมุติท่านรับเหมาท่านจะส่งงานสำเร็จนะคะ ลูกค้ารับงานและจะได้เริ่มต้นงานใหม่จะมีการจบจากเส้นทางเก่าๆเดินเส้นทางใหม่ก็มีท่านใดที่ตกงานรองานหรือว่าว่างงานอยู่มีโอกาสได้งานทำแต่อาจจะเป็นงานที่ท่านนั้นยังไม่ถนัดหรือว่าเป็นงานที่ท่านไม่ชอบยังไงก็ทนทำไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งเลือกงานในช่วงเดือน พฤศจิกายนนี้ไม่แน่นะคะงานที่ท่านไม่อยากทำพอเข้าไปสัมผัสพอท่านเริ่มที่จะคุ้นชินเริ่มที่จะเป็นงานท่านอาจจะมีความสุขกับงานนี้ก็ได้ฉะนั้นไม่เลือกงานไม่ยากจนอะไรที่ทำแล้วไม่ผิดกฎหมายบ้านเมืองทำเถอะค่ะ เพราะว่าท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานและสิ่งหนึ่งนะคะ ท่านเป็นคนที่มักจะคาดการอะไรไม่ไม่พลาด ถ้าท่านคาดการอะไรแล้วหรือว่า ท่านมองขาดอ่านใจคนได้ไม่มีใครหลอกลวงท่านได้เดือนพฤศจิกายนนี้ท่านจะมีคนคอยให้การช่วยเหลือนะคะถ้ากำลังพูดคุยผลประโยชน์อยากมีอยากได้หุ้นส่วนคนเพื่อนร่วมงานจะประสบความสำเร็จแต่ให้ท่านระมัดระวังอย่าเชื่อใจคนง่ายอย่าไว้ใจคนอื่นมากนักนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการงานเพราะว่าระวังคนหลอกลวงระวังงานมีปัญหาระวังคนจะนำปัญหามาให้ถ้าถ้าได้รับมอบหมายให้ทำอะไรก็ตามดูให้ดีๆนะคะถ้างานนั้นเป็นงานที่เสี่ยงเสี่ยงต่อการเสียเสื่อมเสียชื่อเสียงสำหรับท่านในภายภาคหน้าอย่าทำเด็ดขาดให้ถอยออกห่างจากสิ่งที่ไม่ดีอย่าเป็นคนที่กตัญญูจนลืมนึกถึงความถูกต้อง อย่าทะอย่ากล้าคิดกล้าทำมากนักมันจะส่งผลเสียกับตัวท่าน ท่านใดที่เป็นเซลล์ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นทำงานที่อยู่เบื้องหลังค่อนข้างที่จะโดดเด่นในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ลุยให้เต็มที่แต่อย่าประมาทให้ระมัดระวังอย่าพยายามอย่าไปพูดหรืออย่าไปเล่าอะไรให้ใครฟังมากระวังเขาจะนำไปบอกต่อนะคะ ต่อมาในเรื่องของการเงินชาวราศีธนูท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินมีดวงได้เงินที่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ดวงเฮงเรื่องเงินเงินทองทองนะคะถ้าท่านกำลังรอคอยเงินจากส่วนใดก็ตาม คาดหวังเงินจากอะไรก็ตามท่านจะได้เงินนั้นมาหรือบางท่านจะได้เงินจาก สิ่งเก่าๆเดิมๆได้เงินจากงานเก่า ได้เงินจากสิ่งที่ท่านลงทุนเอาไว้ท่านก็จะได้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยเช่นเดียวกันท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหานะคะรับให้คำปรึกษาปรึกษาจากทางใจเป็นผู้ที่รับ คือทำงานบนความทุกข์ของคนอื่นทำงานอยู่เบื้องหลังบนความสำเร็จของคนอื่นที่อาจจะเป็น ผู้ที่ อาจเป็นครูบาอาจารย์แต่งเพลงให้นักร้องอะไรประมาณนั้นนะคะหรือท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับ สมมุติท่านทำงานบริการนวดแผนโบราณ เดือนนี้งานของท่านจะเข้ามาดีงานบริการ เงินเข้ามาดีพ่อค้าแม่ขายเซลล์นายหน้าขายบ้านขายรถขายที่ดินค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จนะคะบ้านและรถจะให้โชคให้ลาภจะนำข่าวดีมาให้กับชาวราศีธนูตั้งใจที่จะซื้อจะขายบ้านหรือรถจะประสบความสำเร็จถ้าท่านใดตั้งใจที่จะยื่นเอกสารขอกู้ซื้อบ้านซื้อรถให้ท่านทำได้เลยนะคะท่านจะมีข่าวดีเรื่องบ้านและรถนั่นเองค่ะ และที่สำคัญ มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้เงินมาแบบ หรือไม่ก็เงินบางอย่างที่ท่านเลิกหวังแต่อยู่ๆก็ได้มาก็มีด้วยเช่นเดียวกันมันจะมีเรื่องเฮงๆเรื่องเงินเงินทองทองแต่ว่าอยากจะขอเตือนนะคะไม่ใช่ว่าโอ้โหหมอดูบอกว่าจะได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงซื้อลอตเตอรี่ทียี่สิบใบสามสิบใบไม่ได้นะคะท่านจะต้องเสี่ยงอย่างมีสติถ้าคนจะมีโชคมีลาภใบเดียวก็ได้โชคลาภก็ขึ้นอยู่กับว่าพื้นฐานดวงชะตาของท่านนั้นทำมาดีหรือเกิดมาแล้วพื้นฐานดวงดีไหมนะคะถ้าพื้นฐานดวงดีก็ได้เยอะถ้าพื้นฐานดวงเกิดมาเหนื่อยก่อนต้องทำงานก่อนจึงจะได้เงินก็ให้ท่านนั้นหางานหรือไม่ก็ ออกแรง หาเงินนะคะอย่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงให้ดูที่พื้นฐานดวงชะตาของท่านด้วยแต่ที่แน่ๆนะคะท่านจะได้เงินพิเศษไม่ใช่ว่าได้เงินเดือนนะไม่เอานะคะตรงนี้ไม่ใช่ เงินที่ท่านจะได้ก็คือว่ามันจะมีเหตุให้ท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างหรือไม่ก็มีคนให้เงินได้เงินจากความเสียหายได้เงินจากคือบางท่านจะได้เงินในรูปแบบทุกขลาภได้อย่างเสียอย่างก็มีด้วยเช่นเดียวกันอาจจะเจ็บป่วยและเคลมประกันได้เงินค่าชดเชยอะสมมุตินะคะ จะค่าใช้จ่ายจะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องใช้จ่ายเงินไปกับบ้านและรถซ่อมบ้านซ่อมรถหรือไม่ก็จะมีรายจ่ายรายปีที่เกี่ยวกับบ้านรถจ่ายค่าประกันก็เป็นไปได้มีดวงได้ใช้จ่ายเงินไปกับสุขภาพให้ท่านระมัดระวังสุขภาพให้ดีๆนะคะจะทำอะไรอย่ารวดเร็วมากนักระวังจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บตัวและบางท่านจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับการทำบุญบางท่านนะคะจะมีการตัดสินใจเข้าวัดนั่งวิปัสสนากรรมฐานก็มีนะเนี่ย เดือนพฤศจิกายนนี้รายจ่ายแปลกๆจะมีเข้ามานะคะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงรายจ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานบริวารจะเพิ่มขึ้นแต่โดยภาพรวมแล้วถือว่ามีกินมีใช้มีโชคลาภด้านการเงินแต่ให้ระมัดระวังการช่วยเหลือคนอื่นระวังการนำเงินไปลงทุนระวังถูกหลอกให้ลงทุนระวังโดนมิจฉาชีพหลอกให้โอนเงินนะคะแม้แต่จะให้ใครกู้ยืมเงินท่านก็จะต้องดูให้ดีๆท่านใดที่เป็นเซลล์นายหน้า โอ้โหโดดเด่นมากในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้มาที่ ความรักของชาวราศีธนูกันบ้างความรักในคนโสดถ้าท่านเปิดใจนะคะอยากมีความรักแล้วล่ะ ที่ผ่านมาปิดกั้นตัวเองอยากจะเปิดใจอยากจะมีคนคุยอีกครั้งหนึ่งมีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆที่ท่านถูกชะตานะคะคือพูดง่ายๆเจอปุ๊บถูกชะตาอยากจะพูดคุยอยากจะทดลองคุยด้วยอยากจะลองคบหาดูใจนะ ต่อมาสำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่า มีครอบครัวแต่งงานแล้วชีวิตคู่ไม่มีปัญหานะคะ แต่ว่าท่านอาจจะวิตกกังวลใจเรื่องบุตรหลานนิดนึง อาจจะเป็นเพราะว่าคิดมากไปเอง หรือว่าบุตรหลานเขาเริ่มโตเขามีเริ่มมีพฤติกรรมบางอย่างที่ทำให้ท่านนั้นแอบเป็นห่วงแอบวิตกกังวลใจก็เป็นไปได้ นอกนั้นก็ถือว่าไม่มีปัญหานะคะ สุขภาพร่างกายของท่านเป็นยังไงกันบ้าง สุขภาพร่างกายไม่มีปัญหา แต่อย่าทำอะไรรวดเร็วจนเกินไป ระมัดระวังจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆนะคะ เดินเตะนั่นชนนี่หรือไม่ก็ อยู่ๆก็ มีดบาดน้ำร้อนลวกอะไรประมาณนั้นนะคะ ถ้าขออ่าทีนี้ก็การทำบุญ การทำบุญในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ถ้าท่านมีโอกาสได้ทำบุญนะคะ ชาวราศีธนูทำบุญในรูปแบบใดก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำแบบนั้นทำแบบนี้ ขอเพียงท่านตั้งใจที่จะทำทำได้เลยมากน้อยไม่เป็นไรนะคะ แต่อยากให้ท่านทำหาโอกาสทำบุญบ่อยๆ เพราะว่ามันจะเป็นการหนุนโชคลาภให้กับท่านในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ชาวราศีธนูการเงินของท่านโดดเด่นมากๆนะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีธนูทุกท่านเฮงๆปังๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง กราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ